สวัสดีครับช่องโอชินกับอินเตอร์นะครับ
ช่องโอชิน
วันนี้ผมตอนนี้พวกเราอยู่ที่คาเฟ่นะครับผมนี่ได้สั่งน้ำไปแล้วผมเป็นโอริโอปั่นครับผมทั้งสองคนเลยครับ
นี้
โหที่ตอนนี้ได้สั่งไปแล้วนะครับผม
ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมจะให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ ให้ดูเลยครับดูเลยครับ
ถ่าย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 
จะให้ดูให้ดู
แล้วก็ผมลืมบอกอะไรไปครับผมว่าตอนนี้เราอยู่ที่พวกเราอยู่ที่สระแก้วครับผม
ซึ่ง ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับว่าจะพูดอะไรดี
ร้านอยู่ตรงไหน
แล้วตอนนี้นะครับ ผมจะบอกว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับ
อืม
ตรงไหน
อำเภอเมือง
ฮะ
ร้านอยู่อำเภอเมือง
ร้านอยู่อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้วครับ ซึ่งตอนนี้นะครับอินเตอร์ได้เดินออกไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวพาไปหาอินเตอร์ก่อนนะ
ไปซื้อ
ครับผมตอนนี้ผมมาหาอะไรกินครับผมแถวนี้ครับ ส่วนซาลาเปานี่ก็ดีครับผมแล้ว โอ้ มี มากระลองด้วยครับผมแล้วก็มีโดนัทด้วยครับดูสิ อ๋อโอเคครับผมดูแล้วครับผม
เป็นนี้ด้วย
มากระลองก็ไม่เหมือนกันแต่ผมก็ไม่ได้จะอ๋อนี่เป็นขนมปังเนยสดครับผมวันนี้แล้ว
จะมีอันนี้ด้วย
พอไปสวัสดี พอหน้าร้านนอกร้าน ข้างนอกข้างนอกข้างนอก ข้างนอกข้างนอก คราวนี้ก็
มาดู เดี๋ยวผมจะพาไป ผมแล้วผมพามาดูอะไรนี่ครับผม
รถ
นี่ครับผมอันนี้ก็คือเป็นหน้าร้านนะผมเป็นชื่อร้านก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นอันนั้นนะครับ
ชื่อร้านอะไรครับชื่อร้านอะไร
ชื่อว่า คาเฟ่
อ่ะโอเค
ครับผม
นะครับสวัสดีนะ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ต้องบอกก่อนว่า ตอนนี้เราก็ต้องกราบลาตอนนี้
ตอนนี้ เราต้องกลับลาเพื่อนๆก่อนนะ
คุณผู้ชมไปก่อนนะครับผม
ก่อนนะผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่าลืมบ๊ายบายเฮ้ยอย่าลืมกดไลค์
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องโอชิชันแนลด้วยนะครับ
ให้กับช่องโอเจอด้วยนะครับผมอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ